สวัสดีผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวพรพิลินหิรันค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ ยี่สิบ คนที่ดูดีนะคะ ในหัวข้อเรื่องอาหารปลอดภัยค่ะ เราจะถามโดยเราจะถามในคำถามสองหัวข้อค่ะ หัวข้อแรกก็คือ อาหารปลอดภัยในความคิดของเอ่อยี่สิบ คนที่ดูดีเนี่ยให้ความหมายไว้ว่ายังไง แล้วก็ในหัวข้อที่สองก็คือแนวทางในการเข้าถึงอาหารปลอดภัย หรือว่าเลือกซื้ออาหารปลอดภัยเนี่ยเขามีแนวทางในการเลือกซื้อกันยังไง เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์ ยี่สิบ คนที่ดูดีกันเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ จะทำบ้านดีนะ
พี่สัมภาษณ์หนูสิ
เราจะทำอ๋อ งั้นเดี๋ยวเราอันนี้นะคะ คนดูดีของเราคนแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะถามนะคะคำถามแรกของเราก็คือ อาหารปลอดภัยในความคิดของน้องอ่ะคืออะไร
อาหารปลอดภัยก็น่าจะเป็นอาหารที่น่าสะอาด ไม่มีสารเคมี อะไรอย่างเงี้ย นี้
สองอย่างการที่น้องเลือกซื้ออาหารปลอดภัยหรือว่าเข้าถึงอาหารปลอดภัยเนี่ยน้องมีแนวทางยังไงบ้าง
ก็อาจจะเลือกแบบมี อย
มีอย.
หรือไม่ก็ปลูกกินเอง เพราะอาจจะหายาก
กินเอง
เพราะเดี๋ยวนี้
กินเองเลยนะ
อาจจะหายากแบบปลูกแบบพวกสมุนไพรอะไรง่าย ๆ หรือไม่ก็แต่ถ้านวัตกรรมใหม่
ค่ะ
ๆ ก็พวกผักไฮโดรโปนิก อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมาเริ่มทำถามคำถามสองข้อเลยนะคะ ข้อแรกพี่ขอถามน้องว่าอาหารปลอดภัยในความคิดของน้องอ่ะคืออะไร
อ๋อ อาหารปลอดภัย ก็คือน่าจะเป็นอาหารที่แบบเรากินแล้วไม่ส่งผลทำให้ร่างกายของเราแบบไม่สบาย แต่อาจ แต่ แต่ก็ไม่ส่งผลในอนาคตด้วย
อ่าแล้วข้อที่สองก็คือแนวทางในการเข้าถึงอาหารปลอดภัยหรือว่าเลือกซื้ออาหารปลอดภัยในชีวิตประจำวันของน้องเนี่ยมีแนวทางยังไงบ้างหรือวิธีอะไรบ้าง
อ๋อ ส่วนตัวนะครับก็เป็นคนที่กินอาหารแบบร้านที่ไม่มี ค่อยมีคน ร้านที่แบบรวดเร็วแบบฟิ้ว ฟึบ ปิ๊บ ๆ อะไรแบบเนี้ย
ฟิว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 อ่าขอบคุณมากนะคะ ไปเราจะเลือกใครดีนะเดี๋ยวเราจะต้องเดินเดินสำรวจหน้าตา เรามาดูเรามาดูกลุ่มนี้กันดีกว่า กลุ่มนี้นะคะ เราจากการที่เราคัดเลือกหน้าตาแล้วเราจะเลือกน้องคนนี้ค่ะ อ่า อันนี้ก็คือคนดูดีคนที่สามที่เราเลือกมานะคะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ค่ะอันนี้น้องพิมพ์นะคะ อยู่ชั้นปีที่
หนึ่ง
หนึ่งค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาถามคำถามสองคำถามเนาะพี่ขอถามสองคำถามคำถามแรกพี่ขอถามว่าอาหารปลอดภัยในความคิดของน้องพิมพ์เนี่ยคืออะไร
อะไรก็ได้ที่กินแล้วไม่ท้องเสียค่ะ
อะไรก็ได้กินไม่ท้องเสียนะคะ คือว่ากินไม่เลือกกัน
ค่ะ
ใช่ไหม อ่าคำถามข้อที่สองนะคะพี่ถามว่าน้องพิมพ์มีแนวทางในการเลือกซื้ออาหารปลอดภัยหรือว่าเข้าถึงอาหารปลอดภัยยังไงบ้าง
ก็ง่ายๆดูร้านที่แบบเราดูภายนอกก็เห็นแล้วว่าเขาสะอาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าร้านสะอาด
จานช้อน
อาหารก็น่าจะสะอาดด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าค่ะ อันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของน้องพิมพ์นะคะสำหรับวันนี้พี่ก็ขอขอบคุณมากนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็เจอคนดูดีคนต่อไปแล้วนะคะ ชื่อน้องปีโป้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาถามคำถามแรกกันเลยค่ะคำถามแรกนะคะ ขอถามว่าอาหารปลอดภัยในความคิดของปีโป้เนี่ยคืออะไร
ผมคิดว่าอาหารปลอดภัยเหรอครับ ต้องสะอาดครับผม ต้องสะอาดถูกหลักอนามัย แล้วก็ ถ้าพูดถึงเรื่องภาชนะก็ต้องไม่มีสารตกค้างครับ แล้วก็ ถ้าเราจะเลือกร้านอาหารที่ปลอดภัยเราก็ต้องเลือกที่ ได้รับการรับรองอย.หรือไม่ก็มี ป้ายติดประกาศว่าอาหารนั้นปลอดภัยแล้วครับ และถูกหลัก
อ่า ข้อสองก็คือแนวทางในการที่แบบเลือกซื้ออาหารปลอดภัยเนี่ย เลือกซื้อยังไงวิธีการ
สำหรับผมนะครับ ผมจะเลือกดูร้านอาหารครับว่า ร้านอาหารบางร้านครับ อาจจะติดกับริมถนน เพราะว่าร้านอาหารบางร้านที่ติดกับริมถนนเนี่ย ซึ่งจะมีสารตกค้างมากมายครับผมมีฝุ่นมีอะไรประมาณนั้นนะครับผมผมก็จะไม่เลือกทานครับ ผมจะไปเลือกทานที่ห้องแอร์ครับเย็นๆสบายๆครับผม
ค่ะ บุตรอ่าคนสวยเราจะมาถามคำถามแรกก็คืออาหารปลอดภัยในความคิดของแพรวเนี่ยคืออะไร
ค่ะ อ่าอาหารปลอดภัยในความคิดของแพรนะคะก็คืออาหารที่สะอาดถูกถูกสุขลักษณะอะค่ะก็คือปลอดภัย
อ่าคำถามข้อที่สองก็คือแนวทางในการเข้าถึงอาหารปลอดภัยของแพรวเนี่ยคือยังไงบ้าง
ก็การเข้าถึงอาหารปลอดภัยเนี่ยเราก็ต้องรู้วิธีการนะคะรู้ว่าเราจะเลือกซื้ออาหารเนี่ยยังไงอย่างเช่นผักเนี้ยค่ะเราควรจะเลือกอ่าดูผักที่สียังไหนตาตาตาต้องใสไหมสีเหงือกเป็นยังไงก็คือรู้วิธีการเลือกอ่าอาหารที่เราจะใช้ประกอบอะค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะหาคนต่อไป
ออร์แกนิกอะไรเงี้ยค่ะ ที่กินแล้วดี อาหารที่
ออร์แกนิก ไม่มีสารตกค้างไม่มี
กล้วยครับกล้วย
อาหารที่ปลอดภัยจากสารพิษ
กินแล้วมัน
ผลอันตรายต่อ
ไม่เป็นมันไม่ทำร้าย
แล้วก็ไม่ส่งผล
ค่ะจากการสำรวจผล ยี่สิบ คนที่ดูดีนะคะ ผลสรุปก็ออกมาแล้วนะคะว่าข้อแรกที่เราถามว่าอาหารปลอดภัยคืออะไรนะคะสำหรับผู้บริโภคนะคะเขาก็ตอบออกมาว่าอาหารที่ไม่มีสารปนเปื้อนแล้วก็อาหารที่สะอาดถูกสุขอนามัยนะคะ ส่วนข้อที่สองที่เราถามว่าแนวทางในการเข้าถึงอาหารปลอดภัยเนี่ยเขาเข้าถึงได้อย่างไรนะคะ ก็เขาก็ตอบกันโดยส่วนใหญ่ว่าดูจากสัญลักษณ์อาหารปลอดภัย แล้วก็ดูจากร้านโดยรวมนะคะค่ะสำหรับผลสรุปก็มีเท่านี้ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ